สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์ครั้ง8นาทีนะฮะ ครั้งนี้ครั้งที่ 598 นะครับผม ประจำวันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะครับ เลยมา 7 นาทีต้องขออภัยด้วยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะวันนี้เปิดล็อกเฟส 5 กันทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ เด็กๆก็ไปโรงเรียนกันแล้วนะฮะผู้ใหญ่ว้าวุ่นไหม <laughs> โอเคนะครับ อย่างแรกนะฮะ เราต้องไม่ลืมนะฮะ ล้างมือนะ อันนี้ได้มาจากไหนเนี่ย ไม่เป็นไรนะฮะ กินร้อนช้อนกลาง กินร้อนช้อนฉันหมั่นล้างมือนะฮะ ยังต้องทำอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับผมเนี่ยล้างมือให้ดูเลยนะ โอเค วันนี้จะมาพูดอะไรนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง ที่เราพูดกันบ่อยแหละนะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับก็คือการฝังยาคุมกำเนิดนั่นเองนะฮะ การฝังยาคุม โอเค เอ๊ะ ก่อนจะเริ่มภาพและเสียงโอเคนะครับ ดูไม่มีคอมเมนต์อะไรมาเลย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถ้ามีเดี๋ยวเขาคงบอกเราเอง ยาฝังคุมกำเนิดคืออะไรนะครับ ยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆหลอดเนี่ยนะครับ หลอด อันเท่าหลอดยาคูว่ายาวประมาณสัก 2-3 เซน นะครับมีฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าฮอร์โมน กลุ่มโปรเจสติน ฟังอีกครั้งนะ กลุ่มโปรเจสตินนะครับ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยจะไปออกฤทธิ์นะครับ ในหลายตำแหน่งของร่างกายด้วยกันนะ จากที่ต่อมใต้สมองนะครับ ทำให้ลักษณะการหลั่งฮอร์โมนเนี่ย ไม่เหมาะสมนะ ใช้คำนี้ไม่เหมาะสม ทำให้ รังไข่เนี่ยไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน คือไม่มีการตกไข่ นะครับ คือไม่มีการตกไข่ อันนี้อันที่1นะฮะ คือไปยับยั้งเลย ไม่ให้มีการตกไข่ อันที่2สิ่งที่เขาออกฤทธิ์คือเขาจะไปออกฤทธิ์ที่เยื่อบุโพรงมดลูกนะครับ ทำให้ฝังตัว ของตัวอ่อนไม่ค่อยดีนะครับ การฝังตัวของตัวอ่อนไม่ค่อยดี ซึ่งพอฝังตัวไม่ดีเนาะ ก็ท้องไม่ได้นะครับอันที่3กลไกที่เขาพูดถึงก็คือทำให้มูกที่ปากมดลูกข้นขึ้นนะครับ ทำให้การผ่านของตัวอสุจิเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เห็นไหมหลังจากกลไกออกฤทธิ์ทั้ง3อย่างนะ ทั้ง3อย่างเนี่ย ก็ทำให้เนี่ยประสิทธิภาพของ การ ฝังยาคุมกำเนิดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างดี ดีมากๆเลยนะครับ เทียบเท่ากับการทำหมันประมาณนั้น 99% 99 บวกเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือข้อดีแรกเลยนะฮะ ประสิทธิภาพเนี่ยดีมากนะครับ อันที่2 ฝังยาคุมแล้วเนี่ยนะครับ อยู่ได้นานมากๆนะ กลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลากนะ ลาก LARC Long Acting ฟังนี้ Long Acting Reversible Contraception Long Acting ก็หมายถึงออกฤทธิ์ระยะยาวนะครับ Reversible ก็สามารถ กลับมาได้ Contraception ก็คือการคุมกำเนิด ก็คือการคุมกำเนิดระยะยาวนะครับที่สามารถทำให้ความสามารถในการกลับมาได้ในการตั้งครรภ์กลับมาได้ไม่เหมือนทำหมันนะทำหมันแล้วทำหมันเลยนะครับจะ กลับมาท้องอีกทีก็ต้องต่อหมันเนี่ยก็ยากหน่อยนะครับโอเคซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย ยาฝังเนี่ยนะครับอยู่ได้ 3-5 ปีนะครับ 3-5 ปีแล้วแต่ชนิดนะครับถ้าหลอดเดียวก็อยู่ได้3ปีนะครับ2หลอดก็อยู่ได้5ปี เยอะเนาะนะครับแปลว่ามีลูกคนหนึ่งปุ๊บถ้าฝังยาคุมเนี่ยจะเว้นไว้เลย 3-5 ปีก็แล้วแต่ว่าจะใช้1หลอดหรือว่า2หลอดนะนี่คือข้อดีนะครับ โดยเฉพาะในท้องวัยรุ่นนะครับในท้องวัยรุ่นเนี่ยดีมากๆเพราะว่า เราไม่ค่อยอยากให้เขากลับมาท้องเร็วๆใช่ไหมครับรอให้ลูกคนนี้โตก่อนแล้วกันนะ สมมุติว่าเด็กอายุ15แล้วกันจะฝังก็ฝังเลยขออนุญาตนะ2หลอดอยู่ได้5ปี จะมีอีกคนนึงก็20แล้วกันนะเพราะตอนนี้ตัวเองเพิ่ง15อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือข้อดีข้อดีอะไรอีกนะฮะข้อดีอีกคือ ทีเดียวจบนะครับไม่ต้องมาฉีดยาทุก3เดือนนะ เหมือนฉีดยาคุมกำเนิดนะครับไม่ต้องคอยกินยาทุกวัน กินบ้างลืมบ้างอย่างเงี้ยอันเนี้ยหมอใส่ให้ปุ๊บก็อยู่ได้เลยนะครับ 3-5 ปี ต่อมานะครับข้อดีอะไรอีกถ้าเป็นวัยรุ่นนะครับเบิกได้ รัฐบาล ให้ฟรีนะครับเป็นสิทธิ์ของรัฐบาลเลยนะรัฐบาลให้คุณฟรีเลยนะเด็กๆนะครับ เพราะอะไรอ่ะเพราะเขาไม่อยากให้เรา ท้องตอนที่ยังไม่พร้อมนะครับ ตอนเด็กๆตั้งใจเรียนก่อนแล้วกันเนี่ยเห็นไหมรัฐบาลให้ฟรีเลยนะครับ ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรนะ ประชาสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นนะครับให้เข้ามารับบริการ นะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับรพสต.บางแห่งเนี่ยเขาก็สนับสนุนนะให้มีการฝังยาที่รพสต.เลยนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอย่างเงี้ยนะครับเด็กๆที่ต้องการจะได้ไม่ต้องเข้ามาถึงในโรงพยาบาลใหญ่ๆฟังแล้วดูมีข้อดีนะครับแต่แน่นอนเหรียญย่อมมี2ด้านเสมอนะครับมีข้อดีก็อาจจะมีข้อเสียเช่น ประจำเดือนนะครับบางคนอยากมีประจำเดือนทุกเดือนนะครับการฝังยาคุมเนี่ยหมอบอกไม่ได้เลยนะครับว่า ประจำเดือนเราจะเป็นยังไงนะครับจะมีได้ตั้งแต่ มาปกติทุกเดือนเหมือนเดิมอาจจะมาปริมาณลดลงด้วยนะครับ หรือ 2 ประจำเดือนไม่มาเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับประจำเดือนไม่มาเลยเนี่ยเหตุผลเพราะว่า เยื่อบุโพรงมดลูกเราไม่ได้หนาตัวนะครับ เป็นเรื่องปกติใช้คำนี้เป็นเรื่องปกติที่หมออยากให้เกิดนะครับอันนี้อันที่2นะเมนไม่มาเลยอันที่3เมนมากระปิดกระปอยอันนี้เนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่คนฝังยาแล้วขอมาเอายาฝังออกนะครับเพราะว่าเลือดออกกระปิดกระปอยเยอะเหลือเกินนะก็ น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียอะไรอีก นะครับแน่นอนอันนี้เนี่ยหาซื้อไม่ได้ตามร้านขายยา ต้องมาใช้ที่โรงพยาบาลหรือรพ.สต.ต้องมีคนทำต้องมีคนทำให้นะครับ ก็ถ้าเทียบกับยากินคุมกำเนิดทั่วไปอาจจะเข้าถึงยากกว่าสักหน่อยนะแต่ว่าก็ คุ้มอ่ะหมอคิดว่าคุ้มนะครับเพราะว่าอยู่ได้นานนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังสั้นๆนะครับเกี่ยวกับยาฝังคุมกำเนิดนะ ถ้าท่านใดสนใจลองติดต่อกับคุณหมอสูหรือว่าพยาบาลใกล้บ้านละกันนะครับว่าเขาฝังได้หรือเปล่า เนาะ โอเค มีหลายคน คุณฮานาฟีภาพเสียง ฝังยาคุมให้ผู้ชายมีผลบ้างหรือไม่อย่างไรอันนี้สงสัยนะครับคือผู้ชายถ้าจะคุมกำเนิดต้องเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับโปรเจสตินเท่าที่หมอทราบเนี่ย ใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้ผลกับผู้ชายนะครับ คือทานยาคุมแล้วเวียนหัวมากๆควรคุมแบบไหนดีตอนนี้ให้นมบุตรอยู่ลูก1 ขวบแล้วยาคุมกำเนิดนะครับก็ต้องมาดูว่า มีข้อบ่งชี้ข้อบ่งห้ามอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวหมอจะลงรายละเอียดให้นะครับเดี๋ยวหมอจะลงรายละเอียด คุณชายก้นครัวสวัสดีนะครับคุณแอปเปิลสวัสดีครับ คุณมิ้นนะสวัสดีค่ะโอเครอผ่าตัดเดี๋ยว หมอโทรไปหาเลยนะไลน์ไปหา <laughs> คุยกันนะครับผมโอเคนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะ8 นาทีพอดีเลยวันนี้นะครับผม โอเค โอเคนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะขออนุญาตฝาก YouTube Twitter ไม่ค่อยได้ทวีต Instagram ไม่ค่อยได้ทำ TikTok ไม่ค่อยมี Active สุดก็เนี่ยแหละครับช่องทางนี้นะครับ Facebook เนาะ โอเคนะครับแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ